วันนี้วันครอบครัวด้วยเราได้กลับมาอยู่กับครอบครัวคนไทยรู้สึกยังไงบ้างครับ
อบอุ่นครับ ก็มาเจอคนไทย เจอประเพณีไทย เจอวัฒนธรรมไทย อาหารไทย พี่น้องเพื่อนฝูง หน้าตาคนไทยมันก็มีความสุข ดีกว่าอยู่เมืองนอกเยอะ
อ่า มา
ดี
ค่ะ มาสงกรานต์ทำบุญที่วัดเชียงใหม่แบบนี้นี่คิดถึงนายกปูไหมคะว่าทุกปีก็โอ้ก็อยู่อวยพรกันที่เมืองนอกทุกปีเลย
อ๋อครับครับ ครับ นายกปูก็อวยพรสงกรานต์ก่อนออกเดินทางมาจากกรุงเทพ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าเรามาทำบุญด้วยกัน
ค่ะ อืมข่าวดีไหมคะท่านทักษิณหมายถึงแน่ชัดแล้วใช่ไหมคะ
อั นนี้คือว่าจะหมายถึงว่ากลับมา
ปีสงกรานต์ปีหน้านายกปูคงได้มีโอกาสได้ มาทำบุญ
อันนี้เป็นข่าวดีเลยไหมคะท่านทักษิณ
ครับก็ไม่ทราบฮะแต่ว่าคือตอนที่ผมจะกลับเนี่ยผมก็ มีความมุ่งมั่นอย่างเดียวว่า เราอยากกลับบ้าน
ค่ะ
แต่ไม่รู้กลับอย่างไรเมื่อไหร่ยัง ก็คิดมาตั้งแต่วันแรกที่ออกไป ว่าจะต้องกลับให้ได้แต่กลับอย่างไรไม่รู้
ค่ะ
กลับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อีกนะครับ
แล้วท่านนายกปูได้เอ่ยมาแล้วใช่ไหมคะว่าจะกลับ
มาหลายๆเดือนแบบนี้
นายกปูอยากกลับอยู่แล้วเหมือนกันฮะ
ค่ะ
อืม
นายกปูมีบ่นไหมคะว่าเหงาเหงาคิดถึงพี่อ้ายอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างละแต่ว่าเพียงแต่ว่าก็ต่างคนต่างมีภารกิจ เกี่ยวกับบ้านเมืองก็นายกปูก็ห่วงบ้านเมืองเหมือนผมแต่อยู่เมืองนอกก็ห่วงแต่บ้านเมือง
ค่ะ
ก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำโดยเฉพาะยิ่งเวลา พวกเราเป็นรัฐบาลก็ให้ความแนะนำไป
ช่องทางนี้กลับมาช่องทางเดียวกันไหมคะ
ประมาณไหนคะ
ยังไม่ทราบเลยครับยังไม่ทราบ
วิธีที่จะ
มีความตั้งใจก่อนเอาตั้งใจไว้ก่อน
แต่ท่านทักษิณ
นะครับ
แต่เห็นท่านบอกว่าชัดเจนในปีหน้า
ดูแล้วว่าจะมีวิธีที่ว่าคุณนายกปูจะได้กลับมาใช่ไหมคะดูวิธีแล้ว
ครับก็นายกปู ไม่ค่อยซับซ้อนเหมือนของผม ของผมเขายัดให้เยอะ
ห
<laughs> เขายัดให้เยอะ
มายถึงว่าสู้แค่คดีเดียวถูกไหมคะ
ครับของปูมีอันเดียวมีเรื่องเดียว
ค่ะ
ภายในปีนี้ไหมคะ
ก็ตั้งใจอย่างนั้นแต่ไม่รู้จะยังไงเดี๋ยวดูเหตุการณ์ก่อน
จะเป็นตุลาไหมคะท่านทักษิณดูแล้วตุลานี้จะทันไหมคะ
ไม่รู้แต่ว่าตั้งใจ ฮะตั้งใจนะครับ
ท่านทักษิณหนูถามตรงกังวลไหมคะว่าสมมุติถ้าเกิดแบบจะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องแบบนี้ค่ะ
ก็ มันทุกอย่างมีเหตุผลของมัน คนจะวิจารณ์เขาก็อยากวิจารณ์เขาก็วิจารณ์ไปแต่เราต้องมีเหตุผลของเราที่จะตอบสังคมส่วนใหญ่ได้ สังคมส่วนน้อยมันก็มีบ้างธรรมดา ไม่มีใครพอใจ แม้กระทั่งบางคนเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันพ่อแม่ลูก บางทีลูกทำอะไรแม่พ่อแม่ก็อาจจะไม่พอใจ เป็นเรื่องธรรมดาที่มันไม่มี ข้อยุติร่วมกันทั้งหมดทั้ง 100% ก็เป็นเรื่องธรรมดานะ
ทุกวันนะเห็นค่ำนี้บอกว่าจะไปเล่นน้ำที่
ชวนชวนแฟนคลับ
ก็จะไปทานข้าวที่เลอคอกดอ ซึ่งร้านเก่าแก่ตั้งแต่ผมยังเป็นนายกก็ยังอยู่ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีพวกชวนไปดูคอนเสิร์ตหน่อยไปเล่นน้ำหน่อยก็จะไปดูว่าชีวิตของคนทางเชียงใหม่เนี่ยหรือแขกนักท่องเที่ยว เวลาเขามาอย่างนี้แล้ว เขาสนุกสนานแบบไหนจะได้เข้าใจเขามากขึ้นก็ห่างประเทศไปตั้งนานมันก็ต้องขอความเข้าใจไปที่
แต่ว่าจะไว้
แต่ว่าอาการป่วยตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วใช่ไหม
อากาศ
อาการป่วยของท่าน
อ๋อการผมดีขึ้นเยอะดีมันอย่างว่ากลับมาอยู่บ้านจิตใจภาวะจิตใจมันก็ดี ก็ความพร้อมที่จะออกกำลังให้ร่างกายฟื้นนี่มันก็ดีขึ้นเพราะว่าอยู่ที่โรงพยาบาล มันไม่มีจิตใจอะที่จะทำอะไร
ท่านทักษิณคะแต่ว่าแบบพอเวลาภาพปรากฏออกมาก็จะมักจะถูกวิจารณ์โดนจับจ้องตลอด
ไม่เป็นไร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 ครับก็คือยังไงก็ ป่วยก็อยากหายอะนะหวังว่าคนที่วิจารณ์ผมเวลาป่วยเขาคงอยากหายเหมือนผมอะนะหายแล้วก็ควรจะดีใจอย่าไปซ้ำเติมครับ
นายกครับเย็นนี้ที่
นะครับ
มีรัฐมนตรีมากันเยอะอะฮะมีในทางการเมืองอะไรไหมครับ
อ๋อไม่หรอกครับมันเป็นประเพณี โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเป็นคนเชียงใหม่ ประเพณีสงกรานต์เขาก็มา รดน้ำดำหัวเป็นเรื่องปกติของ คนอายุ75พวกที่อยู่ทั้งหลายอายุน้อยกว่าผมทั้งนั้นน่ะ ยกเว้นพี่เสริมคนเดียวมั้ง
ไม่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะถ้าใครไม่มานี่เหมือนไม่มาเช็คชื่ออะไรอย่างนี้
อ๋อไม่หรอกครับไม่หรอกครับผมเป็นคนไม่จุกจิก
ค่ะ ไม่
ผมเป็นคนไม่จุกจิกแล้วก็ไม่ค่อยมียุ่งเกี่ยวเรื่องของท่านนายกท่านนายกเป็นคนตัดสินใจเองว่าใครจะอยู่ใครจะไป
ถึง
จะ
แล้วจะมีพรรคการเมืองอื่นมา
บอกรัฐมนตรีที่เข้าใจผิดยังไงคะว่าการปรับครม.ครั้งนี้จะต้องวิ่งหาท่าน
อ๋อมัน พระ อะไรนะ nothing is permanent นะไม่มีอะไรเป็นสรณะ
ได้
นะเพราะมันก็มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ครับ
ก็มีตำแหน่งแล้วมันก็ต้องหมดตำแหน่งเป็นเรื่องธรรมดาอย่าไปคิดอะไรมากทำระหว่างมีอยู่ก็ทำให้ดีที่สุด ให้บ้านเมืองให้สร้างชื่อเสียงไปเอาตรงนั้นดีกว่านะ
หลายคนมองว่าท่านกลับมาเป็นศูนย์กลางของอำนาจอีกครั้งหนึ่งอะ
ขออนุญาต
เป็นศูนย์กลางของคนแก่ที่พวกรุ่นน้องๆก็อยากมาปรึกษาหารือมากกว่า นะ75แล้วนะเวลาขึ้นไปยืนบนเวทีเก่างานแต่งงานทั้งหลายหันไปดูข้างล่างโอ้เราแก่สุดเลยเนี่ย มาถึงจุดนี้ได้ไงเนี่ยอะไรเงี้ย นะเผลอแป๊บเดียวมันเป็นคนแก่สุดแล้ว ตอนนี้ก็ ถือว่าวันนี้เริ่มเข้าเบญจเพสนะ อีก25 ปีครบ100
ครับขออนุญาตนะครับ
คุณ ทักษิณได้ยินข่าวไหมคะว่าพรรคประชาธิปัตย์จะเข้าร่วมรัฐบาลนะคะแล้วมีการ
เป็นไปได้ไหมคะ
โยงชื่อคุณทักษิณเข้าไปเกี่ยวด้วยว่ามีการคุยดีลนี้กับคุณทักษิณ
ขออนุญาต
เลยครับ
ขอ
ก็รู้จักกันทั้งนั้นอ่ะเลยก็บางทีคุยกันว่ารู้คุยเรื่องอะไรบ้างก็รู้จักกันคุยการเมืองกันไปนะครับก็ หลายคนเขาก็ อยากทำงานให้บ้านเมืองแต่ว่าบางทีบางครั้งมันก็ต้องทุกอย่างก็มีจำกัด ก็อีรัฐมนตรีก็มี36ทั้งรวมนายกด้วย ก็ต้องมีจำกัดอยู่
แล้วมีความ
ก็
ประชาธิปัตย์เข้าร่วม
เป็นไปได้ไหมคะมีความเป็นไปได้ที่ปชป
ไม่ทราบครับต้องถามท่านนายก
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ
ถามท่านนายกนะ
แล้วตอนที่คุณทักษิณคุยกับ ตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์คือพบกันบังเอิญเจอกัน
ที่บังเอิญเจอกันสั่ง
ก็กินกาแฟกันธรรมดา
ไม่ได้มีเรื่อง
นักการเมืองรู้จักกันกินกาแฟกันเป็นเรื่องธรรมดาก็อย่างคุณอะไรอ่ะ คุณชายอ่ะ ชายเขาเคยเป็นผู้สมัครสสไทยรักไทยตั้งแต่สมัยผมเป็นหัวหน้าพรรคใหม่ๆก็เลยรู้จักกันแค่นั้น
แล้วการที่คุยอะนะคุยกับทั้งหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคว่ากับ
อ๋อไม่
ขออนุญาตครับ
ก็คุยแต่คนรู้จักคนไม่รู้จักก็ไปคุย
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ
โอเคครับ โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวกันเย็นๆครับ
โอเคขอบคุณ
ใช่ ไปกินข้าวก่อน
วันนี้จะได้เห็นยิงปืน
ไป ยังไงก็ได้ มาคงมาเชียงใหม่แล้ว
ขออนุญาตครับ
ถ่ายรูปร่วมกับ